วันนี้ก็จะมา ลองวิเคราะห์วางแผนในเล่นหุ้นของกลุ่มเหล็กนะ ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตามที่ FC ท่านหนึ่งได้ขอไว้นะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากช่อง After Doi นะครับ พื้นฐานเกี่ยวกับการเล่นหุ้นนะครับ ทฤษฎี เนี่ยหนาๆแน่นๆเลยนะครับ ใครอยากจะรู้ที่ไปที่มาแนะนำช่องนี้ได้เลยนะครับ คือเราต้องรู้ทฤษฎีก่อนเนาะทฤษฎีให้มันหนาแน่นเมื่อเรามีพื้นฐานที่ดี เป้าหมายเราก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผมก็เข้าดูได้ครับ After Doi แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็จะมีทั้งถูกทั้งผิดบ้างนะครับ เป็นแนวทางการวิเคราะห์ของผมนะครับ อาจจะ ถูกใจไม่ถูกใจนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมแล้วก็ อย่าลืมอ่านคำเตือนนะครับ เป็นการวางแผนแนวทางแล้วก็ไปปรับใช้กันดูนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ ผมมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ AMC นะครับ AMC ผมขอดูใน Time Frame Month ก่อนนะครับ Time Frame Month เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจะออกไป sideway เลยนะ ถ้าเรามอง ใหญ่ๆเนี่ยมันเหมือนออกไป sideway เรามาตีแนวนี่กันก่อนครับ แนวต้านสูงสุดของเขาเนาะ นะครับ เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอไปดู แนวต้านสูงสุดของเขาอยู่ที่ 6.52 บาทนะครับเดี๋ยวผมขอดูใหม่นะ ใช่ป่ะ ใน time frame 6.52 บาทนะครับ 6.52 บาทเนี่ยขอเปลี่ยนเส้นตรงนี้เป็น 6.52 บาทก่อนนะครับ มันน่าจะขึ้นไปแบบผิดจังหวะเนาะมันก็เลยเป็น52นะ จริงๆมันต้องเป็น50เนาะประมาณนะครับ ส่วนแนวรับนะครับแนวรับ เรามาตีตรงนี้ตีคร่าวๆนะครับ แนวรับ นะครับ 0.5 โอ้โห โหดเหมือนกันนะตัวนี้นะ ใช่ไหม 0.5 ป่ะเดี๋ยวขอดูก่อน ต่ำสุด 0.48 โอ้โห หุ้นตัวนี้โหดนะครับ เราตีก่อนนะครับในภาพรวมเนาะ rsi ของเขาในช่วงนี้ overbought แล้วนะครับสำหรับ time frame มันนะ แล้วก็เทรนของเขาเนี่ย คือหุ้นตัวนี้ผมว่าเป็นหุ้นที่สายโหดมากเลยนะ คุณดูดิ จากที่เขาขึ้นไปถึง6.52 บาทอ่ะ แล้วเขาก็ย่อลงมานะครับ แล้วเนี่ยแล้วดูนะ คนที่ยังไม่มีของนะในรอบนี้นะ ผมแนะนำว่า ยังไม่ต้องเล่นนะในความคิดผมอะเพราะเวลาเขาย่อลงมาเนี่ยท่านเห็นไหมครับ อันนี้นะ จาก6 บาทลงมานี่นะ จากราคานี้นะ เท่าไหร่ เรามาตีเส้นกัน นะ เรามาดูกันนะครับ 4 บาทลงมาถึง บาทโอ้โห โหดเหมือนกัน เจ้านี้โหดเหมือนกัน แล้วมันก็ชอบทำหลอกด้วยนะครับ เดี๋ยวตีไว้ก่อนแนวเนี้ย เพราะแนวเนี้ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะครับ ในความคิดผมนะ จาก5บาท26อ่ะ5บาท26อ่ะลงมาบาทนึงอ่ะ <laughs> ก็มีทั้ง รวยทั้งโดนนะครับ เพราะว่าถ้าใครเข้าตั้งแต่ตรงเนี้ย ใครเข้าพื้นฐานตรงนี้ได้โอเคจบ ใครเข้าตรงนี้ได้โอเคจบ ใครเข้าตรงนี้ได้โอเคได้นะครับ เทคทำกำไรได้โอเคนะครับ เทรนของเขาเป็นยังไงผมดูเหมือนจะเป็น swing trade เลย นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เนาะผมว่าแนวนี้สำคัญเลยนะครับ เส้นที่5บาท26เนี่ยสำคัญในรอบนี้เลยนะ แต่เขาไม่แตะเนี่ย ไม่แตะตรงเนี้ย ไม่แตะตรงเนี้ยก็ ในมุมมองผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากแหละสำหรับตัวนี้นะ ผมยังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะ ต้องขอเฝ้าก่อนแล้วกันนะ วิธีของผมนะ คือเขาเหมือนเขาทำกลับตัวมาแล้วนะครับ พอเขากลับตัวมาแล้วใน time frame week ขอดู rsi ก่อน rsi ก็จะแตะที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ เรามาตีแนวกันก่อน นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคใน rsi เนาะ แนวรับที่เขาต้องทำไม่ให้หลุดในรอบนี้ก็คือแนวนี้ 3บาท60ประมาณนะ ประมาณคร่าวๆนะ ใน time frame week นะ หลายคนถามว่าทำไมผมต้องมาดู time frame หลายๆอันนะครับ3บาท64เพราะว่าหนึ่งผมต้องดูเทรนก่อนนะครับ ว่าหุ้นมันเป็นเทรนอะไร ถ้าเทรนขาลงอ่ะมันมีจังหวะขึ้นแล้วมันก็ย่อลงไปนะครับแล้วก็ย่อแรงด้วย นะครับ3บาท64เนี่ยใช่ไหม ดูตรงนี้อีกทีแท่งนี้3บาท60นะ ประมาณ3บาท60นะ ผมตีกรอบตรงนี้ไว้เท่านี้นะครับ ใน time frame week ส่วน time frame day นะครับ rsi ขึ้นเกือบขึ้นจะไปแตะแล้วมั้ง overbought แล้วนะครับ พอ overbought แล้วลักษณะหุ้นที่เขาทำแตะ overbought ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหุ้นที่เขาแตะ overbought เนี่ย นะครับ จุดนี้นะ เนี่ย ย่อนะครับ พอขึ้นไปปุ๊บถึงตรงนี้ปุ๊บ ไม่ย่อครับ ค่อยๆทำลงมาโอเค ชุดนี้สวย นะครับ พอขึ้นไปแตะอีก เขาย่อลงมา test 3.60 3.64 นะครับ แล้วขึ้นไป เจอ overbought อีก นะครับย่อลงมาอีกแต่เนี้ยย่อลงมาสวยเลยถ้าย่อมาเงี้ยคนที่เข้าได้ถือว่าสวยเลย นะครับ ประมาณนี้ เนาะแต่ผมขอขยาย นี่ก่อนประมาณนี้ นะสวยดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปแตะ overbought อยู่แล้วด้วยนะครับ วิธีการเล่นของผมนะ วันนี้มันย่อลงมาไม่รู้ ว่าคนที่ขอเนี่ยเข้ามาตอนไหนนะครับราคาที่เท่าไหร่ นะเราตีแนวต้านตรงนี้คือ ลักษณะเนี้ย ปัญหาของมันนะที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ1เนี่ยถ้าหุ้นที่มันจะไปต่อเนี่ยในความคิดผมนะ ลำดับแรกคือมันต้องไม่หลุดตรงนี้ 3.06 นะครับ ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยให้คัดเลยนะครับแต่ถ้าไม่หลุดเนี่ย ลุ้นต่อไปคือต้องให้มาชนตรงนี้ ถ้ามีสัญญาณว่าชนตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าสวย นะครับแต่ถ้าไม่สามารถชนตรงนี้ได้จะย่อลงมา และอาจจะทะลุตรงนี้ไปด้วยซ้ำ นะครับอาจจะย่อลงมาทดสอบแล้วก็ทะลุตรงนี้ไปด้วยซ้ำนะครับมันถือว่ามันก็เป็นยอดของเขาอะเนาะในรอบนี้ นะครับอาจจะย่อลงมาทำฐานหน่อยแล้วมีการเปิดแก็บด้วยโอ้เพิ่งเห็นแก็บเลยเนี่ย เพิ่งเห็นแก็บเลยนะครับถ้าหลุด 3.06 มานะผมแนะนำว่าให้รอเข้าตรงนี้ ทิ้งไส้ลงมาถึง 3.16 นะครับในความคิดผมนะเป็นแนวทางเฉยๆ นะครับแล้วก็นี่อาจจะไม่ถึงหรอกอาจจะถ้ามันลงมาประมาณ 3.0 อย่างเงี้ยในความคิดผมอ่ะ ประมาณนี้ในการเล่นของผมว่าน่าจะเล่นประมาณเนี้ยแต่ผมว่ามันก็เป็นอยู่ในช่วงที่ต้องวัดใจนะสำหรับตรงนี้นะ ขอดูนี้ ตรงเนี้ยมันสำคัญตรงที่ว่า ไอ้เส้นตรงเนี้ยไอ้จุดเนี้ยมันทำไมมันไม่ขึ้นไปแตะ มีแรงขายลงมาแล้วนะครับแล้วก็พยายามทำขึ้นไปในอีก2วันวันที่2แล้วก็ไม่ได้แล้วก็เจอเทคมาในวันศุกร์ที่ทุกตัวน่าจะลง นะครับผมว่าตัวเนี้ย ในความคิดผมนะ ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะรอรับช่วงนี้ สำหรับคนที่ไม่มีของแล้วถ้าเขามีของแล้วเนี่ยอย่าลุ้นอยากให้หลุด 3.06 ถ้าหลุดตรงนี้คุณต้องคัดนะครับ ในความคิดผมนะ ในกรอบช่วงนี้นะครับกรอบช่วงนี้นะครับ ผมว่าให้ เป้าอ่ะ ถ้ารับเนี่ยผมอยากให้รับตรงที่ ตรงนี้ผมยังไม่เล่นนะ 3.16 ถึง 30 นะครับ แล้วก็ คัดในกรอบบนก่อนนะครับ คัด ที่ 3.06 ถ้ามันลงหลุดมาให้คัดเลย ในความคิดผมนะ ถ้าเป็นผมผมจะคัดเลยนะครับ และถ้ามาเล่นกรอบข้างล่างเนี่ย อย่าให้หลุด 3 บาทนะครับ นะ น่าจะ ช่วยได้อยู่นะ ในกรอบข้างล่างนะครับ 3 บาทเนี่ย เรามาดูซิว่ามันจะหลุดได้ไหมเนี่ย จะเกิน 3 บาทด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้อยู่ 3 บาทนะ ประมาณ 3 บาทเนี่ย อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าเล่นกรอบล่างนะ ถ้ามันย่อลงมาลึกจริงๆอ่ะ กรอบล่างเนี่ย ถ้า 3 บาทปุ๊บเนี่ย หลุดปุ๊บเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เราอย่าเพิ่งเล่นหุ้นที่มันกำลังไต่ขึ้นไปเนาะ แต่ถ้ามันสามารถที่ตามที่ผมบอกอ่ะ มันขึ้นไปแตะ คือมันย่อมาแล้วมันไม่หลุดตรงเนี้ยนะครับ ไม่หลุดช่วงเนี้ย 3.06 เนี่ย แล้วมันเด้งกลับขึ้นไปเนี่ย แล้วต้องมาดูแล้วว่ามันผ่าน 4.74 ได้หรือเปล่า อ๋อ เพราะลงร่วงมาแรงเหมือนกันนะ 70 กว่าจุดแล้ว นะครับ มีแรงซื้อขึ้นไปเนี่ย พอเจอแนวต้านปุ๊บเนี่ย มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ แต่สถานการณ์เนี่ยมันน่าจะย่อลงมาก่อน เนี่ยเห็นไหม ไอ้หุ้นตัวเนี้ยมันเปิดปุ๊บเนี่ย เปิดแก็บเนี่ยมันขึ้นไปเลย มันทำแล้วมันไม่ให้หลุดเนี่ย เห็นไหมครับ คุณดูตรงนี้อ่ะ เนี่ย ถ้าเขาสร้างแก็บโดดขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยเราดูตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เปิดแก็บโดดขึ้นไป แล้วมีการเทลงมา เทลงมาเพื่อทดสอบแนวรับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป เนี่ย อันนี้สวยนะครับ ลงมาปิดแก็บเนี่ย วิธีการปิดแก็บของเขาคุณเห็นไหมครับ มันจะลงมาลึกกว่าปิดแก็บด้วยซ้ำ นะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้ามันจะหลุดลงมาจริงๆเนี่ย ผมว่าเราควรรอเข้าที่ตรงปิดแก็บก่อน แล้วถ้าคุณจะเข้าเลยเนี่ย ผมว่าแนะนำว่ารอให้มันทำท่านี้ก่อน นะครับ ให้มันย่อลงมาแล้วมันทำฐานได้ปุ๊บเนี่ยอาจจะหลุดตรงเนี้ยคุณก็ต้องถ้าคุณอยากจะเข้าคุณอย่าพึ่งนะปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันอยู่ที่ราคาที่เราสะสมได้คือช่วงที่ผมบอกเนี่ย3.30 บาทถึง13.16 บาทเนี่ย แล้วมันย่อลงมาเนี่ยไม่หลุด3บาทเนี่ยสมมุตินะถ้ามันไม่หลุดเนี่ย ก็ขึ้นไปเนี่ยโอเคแต่ถ้าสมมติว่า มันย่อไปลึกกว่านี้ นะเราค่อยมาวางแผนเล่นกันอีกที นะครับแต่ทีนี้มันมีแกลบตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยที่น่าสำคัญ นะครับอาจจะลงมานะครับในความคิดผมนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะยาวหน่อยนะครับเพราะดูทรงวิเคราะห์ยากเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้นตัวเมื่อกี้นะต่อไป tmt นะหุ้นเหล็กผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเนาะเพราะว่าดูแล้วสถานการณ์เหล็กเนี่ยมันก็ดูยากนะปีนี้มันก็มาเหมือนกันนะปีนี้มาดีเลยสำหรับหุ้นเหล็กหลายๆตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดู time frame week ของ TMT กันนะครับ นี่ครับ เฮ้ยมันนะ TMT เนี่ย สวยนะ สวยมาก สวยสวยดี นะครับ เดี๋ยวผมขอตีเส้นแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ แนวต้านเขาอยู่ที่ตรงนี้ อ่ะ ไม่ต้องเป๊ะแล้ว เดี๋ยวค่อยไปปรับใน time frame ย่อย แนวรับในรอบนี้ผมว่าเขาควรที่จะไม่หลุดตรงนี้ ในความคิดผมนะ เพราะว่าน่าจะทดสอบ ต่อให้มันจะหลุดเกินที่ผมตีเนี่ยนะครับ แต่ มันไม่หลุดเกินตรงเนี้ย ถือว่าสวย นะครับ ก็ยังเป็นเทรนได้ แต่ถ้าเราจะเอาเข้าไปเล่นเนี่ย ผมขอตั้งแนวรับไว้ตรงที่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเราเข้าไปเล่นนะ แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยเราค่อยมาดูกันอีกทีว่ามันต้องเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยครับ ตอนนี้สวยเลยตัวนี้นะ ตัวนี้สวยดีอะ มีแนวต้านตรงนี้ แนวรับอยู่ตรงนี้ ใน time frame week rsi เขาอยู่ที่ 56% ด้วย โอ้ ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ overbought ลง แต่ overbought ปุ๊บย่อลงมา แต่ทีนี้ย่อแรงหรือเปล่า เรามาลุ้นกันว่าแรงขายมันจะเกินถึง8.40 บาทเปล่า นะครับ แต่สวยอยู่นะตัวนี้กรอบนัยสะสมใช้ได้เลยนะครับ ย่อมาแล้วมีการทำขึ้นไปแล้วมีการเทขายด้วยนะครับ เนี่ยครับมีย่อขึ้นไปแล้วทำฐานขึ้นไปใหม่ปุ๊บแล้วมีแรงเทขาย พอไปเจอแนวต้านนี้มีการแรงเทขายปุ๊บผมว่าตัวเนี้ยน่าจะรอเล่นตรงเนี้ย อย่าให้หลุดตรงเนี้ย 8.5 เนี่ยอย่าให้หลุด 8.5 แล้วกัน ใช่ไหม 8.6 เนี่ยประมาณเนี้ยรอบเนี้ยผมว่าน่าอย่าให้เขาหลุดตรงเนี้ย ถ้ามันหลุดตรงเนี้ยสวยมากเลยนะ กราฟ week ก็โอเค 57% นะครับ เรามาดู time frame day ดูในหาจุดเข้า rsi เขาอยู่ที่ 60% ปัญหาของเขาคือ ไงเห็นไหมครับ หุ้นที่โอ้ยมี gap ด้วยนี่ อ๋อหุ้นตัวนี้มี gap โอ้รอทำฐานขึ้นไปได้นี่แจ่มเลย เนี่ยครับ ดูจังหวะที่เขาเปิด gap นะครับ เนี่ยดูจากอันเนี้ยเห็นไหมหุ้น เหมือนอันเมื่อกี้นะดูนะครับ เปิด gap ครับ ขึ้นไปเทขายปุ๊บย่อมาปิดปุ๊บ ทำฐานขึ้นไปยกไปใหม่ปุ๊บขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ และลักษณะอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันเจอแรงต้านอยู่ตรงนี้นะครับ มันไปเจอแรงต้านของแนว แนวรับเดิมเนาะ เนี่ย เจอแรงต้านตรงนี้ 11 บาท 20 นะครับ แล้วก็มีการเทขายลงมา เมื่อวันศุกร์ก็มีการเทขายลงมา แต่ตอนเนี้ย ลุ้นไม่ให้หลุดที่ 9 บาท 70 แต่ผมว่าถ้าจะให้ดีเดี๋ยวเรา ตีย่อยเข้าไปอีกเนาะ แนวรับเขาอีกที ว่าจุดไหนที่มันถึงเป็นแนวรับเขาได้ในรอบนี้ ตรงนี้แล้วกัน 10 บาท นะ ผมขอ 10 บาทแล้วกันกลมๆ นะครับ อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไปรอเล่นข้างล่างเลยนะครับ 10 บาท ปึ้ง เปลี่ยนสีก่อน นะครับ รอบนี้ สวยนะ แล้วมีแกะเปิดแกบตรงนี้ไว้ด้วยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะหุ้นตัวเนี้ย ไม่รู้ทำฐานลึกมั้ยเนี่ย ทำฐานลึกแล้วยังไม่โอกาสที่จะไม่เข้าก็โอเค เปิดแกบตรงนี้ด้วยอ่ะ ขึ้นมาปิดแน่ตรงเนี้ย ขึ้นมาปิดแน่ๆนะ ขึ้นมาปิดแน่ๆตรงเนี้ย ถ้าเข้าทุนถูกเนี่ย ไม่รู้จะย่อลงมาเปล่าเดี๋ยวขอดูได้มีแกบตรงไหนอีกโอ้ มีแกบตรงนี้อีก โอ้เปิดแกบเยอะมากหุ้นตัวเนี้ย ยังไม่ปิดสมบูรณ์ด้วย โอ้บอลไหมน่าจะขึ้นไปก่อนนะในความคิดผมนะ ตัวนี้น่าจะทำฐานไม่ให้หลุดตรงนี้ก่อนนะ เรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่หลุดตรงเนี้ย ตรงนี้สวยอ่ะ 10 บาท 50รอรับอยู่ที่ประมาณ 10 บาท 50แล้วกัน นะในรอบนี้อย่าให้หลุด 9 บาท 70นะโอเคได้วิธีเล่น นะครับถ้าใครอยากจะเข้าลองเล่นดูนะครับรับ ถ้าเป็นผมนะผมรอ รับที่ 10 บาท 50 ถึง 10 บาท คัด 9 บาท 70นะครับวิธีเล่นผมน่าจะประมาณนี้นะครับอาจ จะย่อลงมาแล้วก็มาทดสอบ9 บาท 70แล้วกลับขึ้นไปผ่านตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงเนี้ย แล้วยกฐานขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีการกระแทกขึ้นมาถึง 10 บาท 50เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยโอเคค่อยเข้าช่วงนี้นะครับรอให้มัน ย่อกลับไปแล้วก็ขึ้นไปแต่ถ้าบางทีมันอาจจะย่อมาทดสอบปุ๊บแล้วมันขึ้นไปเลยทดสอบแล้วผ่านตรงนี้ไปได้นะ 11 บาท 20เนี่ยถือว่าสวยแต่ทีนี้มันมีแรงต้านเยอะไง นะผมว่าน่ามีแรงต้านเยอะนะเพราะคนติดอยู่ข้างบนน่าจะเยอะอยู่อ่ะโอ้หลายบาทเลย นะครับแล้วมี gap ด้วยเปิด gap ทิ้งลงมาอย่างนี้ด้วยแต่ผมว่าเขาน่าจะขึ้นไปปิดแหละแต่ทีนี้ต้องดูก่อนว่าเขาจะทำฐานถึงเมื่อไหร่ นะแต่มันก็ยังไม่สวยตรงคือตรงนี้ ที่ตรงนี้มันก็มีการแตะขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็น่าจะทำอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงโซนเนี้ยแหละแล้วก่อนที่จะขึ้นไปแตะตรงเนี้ยถ้าแตะตรงเนี้ยแล้วมี ติ่งผ่านขึ้นไปได้นะ โอเค สวยแล้วก็ย่อลงมาเนี้ยคุณก็มาเล่นตรงช่วงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปแต่ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยเดี๋ยวคุณก็รอจังหวะ อย่าให้หลุด9บาท70นะ9บาท70 9บาท50อ่ะประมาณเนี้ยอย่าให้หลุดถ้าหลุดก็ต้องคัดนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ต่อไปก็ csp tmt สวยดี นะในมุมมองผมว่ามันสวยอ่ะ นะ โอ้มีแรงเทขายกันกระจุยกระจายนะครับหุ้นใหม่นะ หุ้นตัวเล็กนะในวันศุกร์โอ้โหตัวนี้เป็นไงครับ ดู time frame คุณคิดว่ามันเป็นหุ้น แต่ถ้ามองตามหลักแล้วนะคุณว่ามันเป็นหุ้นขาขึ้นหรือขาลง ถ้าตามหลัก ในความคิดคุณ ก็มอง time frame มันอะ high ใช่ไหม อันนี้ low ถูกปะอันนี้ high ถูกไหม อันนี้ low ถูกไหม อันนี้ high ไหมไม่ high ไม่ high ทำ low ต่ำอีก นะครับอันนี้ก็ต้องให้ผ่านตรงนี้ได้ถึงจะสวย ถ้าผ่านตรงนี้ได้อาจจะขึ้นไปปุ๊บแล้วอาจจะทำฐานลงมาไม่ให้หลุด low นี้ แล้วอาจจะทำขึ้นไปให้ชนกับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยไอ้ตัวจุดเนี้ยไอ้เส้นเนี้ย นี่คือแรงต้านมหาศาลเลยนะ กับแนวต้านตรงนี้ ถือว่า มหาศาลแล้วก็ overbought ด้วย นะครับ time frame มันเนี่ย overbought ด้วย พอหุ้น overbought เนี่ย นะครับ overbought เนี่ยแต่ overbought เนี่ย ก็ย่อนะครับอันนี้ก็แต่ overbought เนี่ยมันก็ย่อ และอีกอย่างหนึ่งมันมองเป็นขาลงด้วยซ้ำนะครับไม่รู้นะในความคิดผมมองเป็นขาลงอะนะครับแต่ถ้าคนอื่นคิดยังไงก็ลองดูนะครับแต่ผมมองประมาณเนี้ย นะครับเกิน70ไปที่74แล้ว rsi นะครับ Time frame week Time frame week จุดนี้สำคัญเลยตัวเนี้ย ทำไมมันไม่ผ่านนะจริงๆมันผ่านมาเกือบทุกจุดแล้วนะ มันไปเจอจุดเนี้ย แนวต้านตรงนี้ก่อนเลยโอ้โหชัดเลยแนวต้านตรงนี้ เจอแนวต้านตรงนี้ ปึ๊บ ก็เลยย่อลงมาประเด็นสำคัญคือจุดนี้ ให้ได้ก่อน ให้ต้องผ่านให้ได้ก่อน เนาะเท่าไหร่นะขอคลี่ดูก่อนนะครับ 3.62 ใช่ไหม 3.62 3.62 ปึ๊บแนวรับตรงช่วงนี้อย่าให้หลุดถ้าใครคิดที่จะเข้าไปเล่น นะในความคิดผมนะ อย่าให้หลุดตรงนี้บาท90สัตบาท90พอนะครับ แล้วอย่างนี้มีแรงซื้อขึ้นไปแล้วมีแรงเทขายลงมาก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับไป ก็ยังโอเคนะครับอาจจะย่อลงมาก่อน ในความคิดผมนะผมหาแนวรับอีกแนวก่อนดิ มันตรงไหนดี ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันคงจะไม่ลึกขนาดนี้ นะครับ ต่ำสุด1.76 บาท นี่ให้คัดตรงนี้เลย บาท76ถ้าหลุดตรงนี้ไปก็ค่อยว่ากันอีกที เนาะ มีแรงมาตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเขาจะทำให้ขึ้นไปใหม่มันต้องควรที่จะ แนวรับมันก็ควรที่จะไม่หลุดตรงนี้นะเหมือนเขาทำไว้แล้วเลย นะครับนี่ ถ้าใครจะเล่นสะสมผมให้สะสมช่วงนี้ นะ ช่วงนี้นะถ้าใครจะเล่นตรงนี้ก็จะเล่นก็คือ2.18 บาท อาจจะย่อมาไม่ถึงหรอกก็แล้วแต่คนเล่นแต่ถามว่าผมเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีมาทดสอบอีกทีหนึ่งอะตอนนี้มันทดสอบไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ มีทดสอบไปแล้วเส้นหนึ่งกลัวมันจะย่อลงมาลึกแล้วก็ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปถ้ามันแตะตรงนี้ได้ถือว่าสวยถ้ามีติ่งขึ้นไปเนี่ยถือว่าสวยแต่ถ้ามันไม่มีติ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะย่อลงมาถ้ามันแตะขึ้นปุ๊บ แล้วก็ย่อลงมาอาจจะหลุดไปถึงตรงนี้เลยนะครับผม ก็ระยะสะสมเนี่ยก็ได้อยู่ที่2.18 บาทถึง1.90 บาทนะครับแล้วก็อาจจะมีทดสอบไส้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก่อนที่เราทำขึ้นไปใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้ากลัวจะร่วงมาก็จะร่วงเลย นะครับก็ต้องดูถ้าหลุด 1.90 เนี่ยผมให้คัดแล้วกันเพราะมันลึกเกิน นะครับ ค่อนข้างจะต้องขาดทุนแล้ว <laughs> นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะครับแนวรับนะครับ รับอยู่ให้ผมให้ที่2.18 บาทเนาะ2.20 บาทก็ได้อะนะครับถึง ถึง 2 บาทพอนะครับ หลุดคัด 1.90 คุณอาจจะรอดูว่ามันจะมาถึง 1.90 หรือเปล่า ถ้ามันไม่ถึงแล้วมันม้วนกลับขึ้นไป คุณก็ลองเล่นดูนะครับ แต่เนี้ยถ้าผมดูแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยยังไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ tmt นะ ผมว่า tmt สวยกว่านะครับถ้าผมเฝ้า tmt นะครับ ตัวนี้ก็โอเค มีแรงขายลงมา ก็ต้องดูครับว่ากรอบในการเล่นเขาจะอยู่ประมาณไหน ถ้าหลุด 1.90 ผมว่าให้คัดเลยนะครับ อาจจะรอสะสมอยู่หน่อยนะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นมาทดสอบเพื่อขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าไม่สามารถขึ้นไปได้ก็น่าจะลงมาที่ 1.76 เลยนะครับ ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปก็น่าจะมาช่วงเนี้ย ช่วงแท่งเนี้ย ไส้แท่งเนี้ย น่าจะเป็นแท่งสุดท้าย ถ้าเขาหลุดจริงๆ ก็คงต้องจบนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ วิธีการเล่นผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นแนวทางนะครับในความคิดของผมนะครับ คุณอาจจะเอาไปปรับใช้ในความคิดของคุณก็ได้ อาจจะดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ